สวัสดีครับ ผมคุณครูยุทธนา วงศ์กาฬสินธุ์นะครับ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานครับผม ทุกท่านคงทราบดีว่างานของครูนั้นไม่ใช่แค่การสอนในห้องเรียนเท่านั้น แต่ว่าเรายังทำงานร่วมกับเพื่อนครูอีกหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอน การจัดกิจกรรมในห้องเรียน การประเมิน หรือแม้กระทั่งการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในตัวของกระผมเองก็รับผิดชอบในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ งาน ไอ ซี ที งานสภานักเรียน งาน To be Number One และงาน ผู้ประสานงานของกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศครับผม หากเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน บรรยากาศในที่ทำงานนั้น ก็อาจจะเต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ ความร่วมมือกัน และเมื่อเราทำงานอย่างมีความสุข ผลที่ตามมาก็คือ ประสิทธิภาพในการทำงานก็จะสูงขึ้น นักเรียนจะได้รับประโยชน์สูงสุด และโรงเรียนของเราก็จะก้าวหน้าไปด้วยกันครับ ซึ่งเคล็ดลับในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของผมนะครับ ก็มีอยู่ สาม ข้อครับ คือข้อที่ หนึ่ง เปิดใจเป็นผู้ฟังที่ดีครับ เป็นการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจ แสดงให้เห็นถึงความเคารพและความเข้าใจ แม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน แต่ก็สามารถนำมาพูดคุยและหาทางออกร่วมกันได้ ในข้อที่ สอง นั้นก็คือการให้เกียรติและชื่นชม เป็นการชื่นชมเล็กๆน้อยๆหรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ หากสามารถสร้างกำลังใจ และเสริมสร้างความรู้สึกที่ต่อกันได้เป็นอย่างมาก ก็อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านี้ไปนะครับ ในส่วนข้อที่ สาม ครับคือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในบางครั้งเพื่อนร่วมงานนั้นอาจจะต้องได้รับความช่วยเหลือ หรือเราอาจจะต้องความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ หรือแม้แต่การเสนอตัวช่วยในสถานการณ์ที่เหมาะสม ก็จะเป็นการสร้างความผูกพันและมิตรภาพที่ดีมากขึ้นครับ แน่นอนว่าการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั้น ก็ทำให้เรานั้นเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ในองค์กรปัญหาต่างๆที่มีก็จะแก้ไขได้โดยง่าย สุดท้ายนี้ผมคิดว่าการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานให้สำเร็จนะครับ แต่ว่ายังเป็นการทำเพื่อความสุขและความสำเร็จในระยะยาว ทั้งของตัวเราเองของเพื่อนร่วมงานและของโรงเรียนอีกด้วยครับ